Mazda CX30 คันนี้นะครับ อยากได้กล้องติดรถยนต์ที่มั่นใจและปลอดภัยแน่นอนครับ เดินสายเก็บสายทุกจุดนะครับ ไม่เกิน 1 คืบ มาตรฐาน 70mai Thailand Â810 ความชัดถึง 4K เลนส์โซนี่ตัวที่ 2 ชัดที่สุดเลยครับ ไปกับตัวรถเลยไม่มีสายโผล่ออกมาเลยนะครับ จุดโดดเด่นของกล้อง 70mai คือกันความร้อนได้ถึง 80 องศา สู้อากาศประเทศไทยได้แน่นอน หน้าจอขนาด 5 นิ้วเล่นง่าย จอใหญ่เล่นสะดวกครับ สามารถเช็คสถานะของกล้องหน้าหลังแบบนี้ได้เลยครับ ตัวนี้นะครับสามารถดูย้อนหลังผ่านไป 6 แล้ว ก็คมชัดมากครับ อันนี้คือมีกล้องหน้าก็ต้องมีกล้องหลังนะครับ เพิ่มความปลอดภัย เพิ่มมุมมองให้ดีมากยิ่งขึ้น ชัดถึง 1080p ครับจากที่จุดบุหรี่ได้เลยครับ ไม่มีผลต่อประกันของตัวรถ ปลอดภัยแน่นอนครับ เก็บภาพตัวอย่างนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ จะสังเกตได้ว่าความคมชัดชัดเจนมากครับ จะได้ภาพแบบนี้เลย ไม่ว่าเราจะเกิดเหตุอะไรเราก็มั่นใจมากกว่าครับ ต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์ได้เลยครับ อยู่เยื้องๆกับโรบินสันกำแพงเพชรครับ